แป้ง ผู้หญิงที่ควรจะโชคดีที่สุด กลับป่วยเป็นโรคหวัดระยะสุดท้าย หมอบอกเธอว่า เธออาจจะอยู่ได้ถึง 30 ปี ในเวลานี้สิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุด คือกำลังใจ สมเป็ด หนุ่มคนรักของเธอ เฝ้าคอยทำทุกวิถีทาง เพื่อช่วยเหลือเธอ
แป้ง คุณอยากได้อะไรใน30 ปีสุดท้ายไหม
ต้องมายุ่ง แค่อยากกินข้าวต้ม
ต้ม พี่มีข้าวต้มลงทะเลป่ะ
ฮะข้าวต้มมันทะเลเหรอ
ใช่พี่
ก็เหลืออันเดียวจะเอาไหม
โอ้มันเหลืออันเดียวขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ของก็ดี
โอ้ยโดนเอาเลย
เดินไปหยิบเลย
โอ้ได้เลย ข้าวต้มอยู่ไหนข้าวต้มอยู่ไหน เฮียข้าวต้มอยู่ไหนอ่ะ
ข้าวต้มอยู่นี่
โอ้ย
มองไม่เห็นละเหลืออยู่อันเดียวเนี่ย
โอ้
ทานทะเล
ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับมันไม่มีให้เมียกินแล้ว
ผมมอบให้ ถ่ายรูปมันนิดหนึ่ง
ถ่ายรูปโอเค
โอเคเจอกันครับ
ไหม เพราะตัวเธอ เธอคือคำว่ารัก ที่ฉันตามหาอยู่ เธอทำให้ฉันเข้าใจ ไม่ต้องพูดบรรยายคำใดให้มากความ เธอคือคำว่ารักที่ฉันนั้นหาอยู่
อ้าว ได้ หลับซะแล้วเหรอ อ่ะผมซื้อข้าวต้มมาแล้วไปก่อนแล้วกัน โอ้ไม่น่าเชื่อข้าวต้มทะเลสุกได้โดยไม่ใช้พลังงานไฟฟ้าแถมยังสุขภาพดีอีกด้วย ติ้งข้าวต้มผ่านทะเลอร่อย แถมแบ่งกับให้คนที่เรารักกินได้ด้วย
อร่อย
อร่อย
อุ๊ยเอาไปปลูกต้นไม้ได้ด้วยอ่ะ
โอ้ของเขาดีจริงๆเลยอ่ะ
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย